สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือ React ตัวอย่างหนัง Wonder Woman นะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็หนังเรื่องนี้พี่ออมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากหนึ่ง ซูเปอร์ฮีโร่สาวนะคะ คนแรกในยุคแบบยุคปัจจุบันเลยนะ ที่จะเป็นหนังเดี่ยว แล้วก็กาลกาโดตนะคะ พี่ออมชอบเขานะคะ รู้สึกว่าสุด love อะสุด love <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะ ก็มาดูกัน คือพี่ออมอาจจะปล่อยคลิป react ก่อนนะคะ คิดว่าเดี๋ยวพี่ออมอัดเสร็จน่าจะปล่อยเลย แต่ว่าพวกเจาะลึกตัวอย่างหนังนี่รอนิดนึงนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย รู้สึกนอกเรื่อง
Diana, fighting does not make you a hero.
What if I promise to be careful? Just a shield then.
Diana.
No sharp edges.
เด็กมี สำเนียงด้วยนะ
Be careful of mankind, Diana. They do not deserve you.
You've told me this story.
What is this place? Who are you people?
We are the bridge to a greater understanding.
Right.
What is your mission?
Well, here's the thing.
ลาโซ่
You are in more danger than you think. The boys in the trenches called her Doctor Poison.
ด็อกเตอร์พอยซันจริงด้วยนะ
Millions would die. The war would never end.
I'm going, Mother. If you choose to leave, you may never return. Who will I be if I stay?
อ๋อ ฮีโร่ ฮีโร่ God Killer Force
To the war.
Well, technically the war's that way, but we gotta go this way first.
How can a woman fight in this? Ooh.
Who is this young woman?
คนเมื่อกี้นะคะ แอล
She's my, um... And, um...
Diana, Princess of Themyscira.
Prince, Diana Prince.
ว้าว
If you believe that this war should stop, help me stop it right now. What are you?
You will soon find out.
ลอยได้ครับ
WONDER WOMAN, rated P G thirteen. Experience it in IMAX three D June second.
เจ๋งอ่ะ อยากดูเรียบร้อยแล้วว่าเมื่อไหร่จะถึง June second นะคะ มิถุนาวันที่สอง โอ้ ชอบรู้สึกว่า อันนี้มันก็มี footage ของของอันเก่าๆมาปนๆกันนะ แต่จัดเรียงกันรู้สึกว่ามันก็บิวพี่ออมพอสมควรนะ อยากดูอ่ะ คือเมืองไทยจะเข้าวันที่หนึ่งใช่ไหมแต่อเมริกาที่เนี่ยจะเข้าวันที่สองนะคะ ก็ <laughs> รีวิวช้าหน่อยนะ คือสำหรับตัวอย่างนี้นะที่เป็นตัวอย่างสุดท้ายพี่ออมว่าทำได้ได้ออกมาดีแล้วนะ เหมือนกับว่าบิวอารมณ์ให้เราอยากดูนะคะ เพราะว่าชื่อคลิปมันก็บอกแล้วว่า Rise of Warrior นะ แถมเพลงแถมเพลงก็ยังใช้เพลงของ Imagine Dragon ด้วยนะ เพลงน่าจะชื่อ Warrior หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะ เข้ากันดีนะคะ แล้วพี่ออมชอบที่เราได้เห็นตัวตนของไดอาน่า คือแม่เธอเนี่ยบอกว่าคือมนุษย์ไม่คู่ควรกับเธอนะ แล้วมันก็มีสงครามอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับไดอาน่าอยากจะไปช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ แล้วเธอก็พูดกับน่าจะพูดกับแม่นะ บอกว่า แล้วฉันจะเป็นใครล่ะ ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ คือ คือไดอาน่าเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะสู้หรือว่าอยากจะเป็นฮีโร่อะไรนะคะ เขาช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่าเนี่ยแหละฮีโร่ที่เราต้องการนะ พี่ออมหวังสูงมากๆเลยนะกับเรื่องเนี้ย แล้วก็เรื่องราวนี้มันก็ค่อนข้างจะอยู่ห่างจากเรื่อง ดี ซี อื่นๆนะ เพราะ ดี ซี ที่เราดูๆมาเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นยุคปัจจุบันใช่ไหม อันนี้มันก็แบบเป็นเหมือนในอดีต มันก็แยกออกไปเลยชัดเจนนะ ก็หวังว่าจะดีสมใจนะคะ สมใจที่รอคอย สรุปนะคะ ตัวอย่างนี้คือพี่ออมชอบ <laughs> เห็นไดอาน่าลอยใช่ไหม เขาเหาะใช่ไหม yes yes <laughs> แล้วก็แบบว่ารับแสงรับแสง แต่เรายังไม่ได้เห็นแอริสเลยนะ คือเราเห็นเขาในแบบยังเป็นคนอยู่นะคะ เรายังไม่เห็นงงเห็นหงอนเลย คนที่เล่นเป็นแอริสก็คือ คือใครอะที่เล่นเป็นที่เล่นในแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นมนุษย์หมาป่าจำชื่อไม่ได้นะคะ <laughs> ลูปินป่ะ ก็เดี๋ยวพี่ออมจะไป เรียกว่าอะไร ดูอีกหลายๆรอบ อาจจะ freeze frame อะไรดูนะ ว่าเราเห็นแอริสหรือเปล่า เห็นงงเห็นหงอนอะไรมา ใช่หงอนปะวะ เขาดิเขา <laughs> เบลอนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะ ก็คิดยังไงกับตัวอย่างนี้กันบ้าง ชอบไหมนะ อยากดูไหม รู้สึกว่ามันบิวมากขึ้นไหม หรือรู้สึกว่ามันก็เป็น footage เก่าๆที่เราเห็นมานะคะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลย ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ ติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย